One, two, three,
สวัสดีครับ ผมเจสซี่เมฆครับ ก็จะมาฝากเพลงใหม่แค่เพลงบทหนึ่งนะครับ ก็อยากส่งพลังงานบวก ให้ทุกคนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงง่ายๆที่เมสเสจมันก็ มันก็คือต้องการจะ ให้กำลังใจแก่กันและกันนะครับ สุดท้ายทุกคนก็ มีความทุกข์ ในรูปแบบของตัวเอง ไม่ว่าจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่ยิ่งตอนนี้ สถานการณ์ หลายๆอย่างก็ไม่ค่อยดีก็ แต่ว่าเราก็จะผ่านความเสียใจนี้ไปได้ครับ ก็ ขอส่งพลังให้ด้วยเพลงนี้นะครับ เพลงนี้ชื่อว่าแค่เพลงบทหนึ่งครับ
เพลงเพลงนี้เป็นเพียงแค่เพลงบทหนึ่ง ที่ไม่ได้ซึ้งกินใจเท่าไร
สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่ Joox แล้วก็ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ที่ YouTube ครับ CrazyMoon ขอบคุณครับ